ต้องบินให้สูงดังใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
โย
ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
เออ
แค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ
อยู่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ทุ่งนาคำเกษตรพอเพียงครับ
เรียง
มื้อนี้เฮากะสิมาเก็บ
ตัดฝรั่ง
ฝรั่งกิมจูของเฮาครับ
เก็บฝรั่งกิมจู
ลูกสวยลูกงามมากครับ
หลังจากที่เราห่อไว้ได้สองเดือน
เบิ่งเลยครับ ห่อไว้ได้ประมาณสองเดือนนี่แหละครับ
เราก็ จะมาเก็บ
ตัดงาใหญ่เลยครับ
ผลผลิต
ตัดงาใหญ่เลย
ง่ายกันไกลบ่ขาด
เออสั่นเลยครับ นั่นแหละครับผม
ว้า ว
เอามาดูซิโอ้โหสุดยอดครับ
สวยงาม
สุดยอด ผลผลิต
ขายบ่
ปีเดียวครับต้นนี้ยังบ่ครบปีดีครับ เราเอาไว้เลยครับ เอาไว้ได้เด้อครับ เด้อบ่ตายครับ แต่ว่าเราอย่าเอาไว้หลายเกินก็ดูแลให้ได้ใส่ขี้หมูขี้ไก่ขี้งัว หดน้ำให้ได้ก็โอเคแหละครับ นี่คือทุ่งนาคำเกษตรพอเพียง ของเฮาก็สิมี สวนดอกไม้ ดอกดาวเรือง รุ่นแรกครับกำลังออกเลยครับ ดอกดาวเรืองเฮาปลูกเพื่อความสวยงามไล่แมลงเฮามาเฮาก็สิได้สูดอากาศบริสุทธิ์เฮาได้กินผลไม้ได้ทั้งกินทั้งจำหน่ายจ่ายแจกให้เพื่อนฝูง ครับผมนี่คือความสุขของคนเฮ็ดสวนครับ ความสุขของคนทำเกษตรบ่ร่ำรวยดอกครับ แต่ว่ามั่นคง และก็มีความสุขครับทำเกษตรอย่างไรให้มีความสุข ทุ่งนาคำเกษตรพอเพียง ฝากขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะเด้อครับเด้อ เอามือใหม่หัดทำโทรศัพท์เครื่องเดียวน้อยๆเฮ็ดเป็นแหน่บ่เฮ็ดเป็นแหน่ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณครับ